อย่างแรกเลยก็คือน้ำแกงหมูสับไข่
คือ
ชื่อเมนูไม่น่ากินเลยว่ะเราไปตั้งชื่อเมนูให้หน่อยดิ
น้ำซุปจะไม่ปรุงรสเพราะว่าเราได้หมูสับนี่ไง
นี่ก็ไม่รู้นะนี่ก็มีหน้าที่กินนี่ก็กินไป
แล้วกินแล้วอร่อยหรือเปล่าล่ะ
ก็จืดนะ
เอาเปิดเตาก่อนสิคะลูก
เปิดเตาอะไรยังไม่ได้เปิดรายการเลยค่ะ
เอาเหรออ่ะ
เปิดรายการก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
ปีใหม่แล้วหลายๆคนก็อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะอยากจะเปลี่ยนแปลงแม่ไหมไม่ต้องเปลี่ยนเอาคนเดิมดีกว่า
จะเปลี่ยนแม่เหรอหาแบบนี้ไม่ได้นะ
ไม่ใช่หาแบบนี้ไม่ได้อะไรหาแบบนี้ไม่ได้แล้วเอามาเสิร์ฟอีกไม่ได้แล้วนะคะ
ใช่ใช่ใช่
เขาบอกว่าหลายคนปีใหม่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง่
ใช
แล้วก็มีคอมเมนต์มาหลายๆคอมเมนต์ในคลิปของเราคอมเมนต์ลูกมาบอกว่าเฮ้ยมีการเปลี่ยนแปลง
อืม อืม
สวดทรงเอวอะไรอย่างเงี้ยมันแบบว่าดีขึ้นเอว25หน้า36ใหญ่ไหมครับไม่นะทำไมรู้ปะวันก่อนไปถ่ายรายการมากับกรีน
เออ เออเออ
กรีนผอมมาก
เออ
ผอมมากผอม
โชว์เอวกันใหญ่
โชว์เอวค่ะที่ถามเขาว่าเอวเท่าไหร่เอวเขา24นี่ตอนนี้เอวอ่ะ25ก็เลยมีการลุกขึ้นแล้วก็ว่าโชว์เอวกันเอวฉันพอเขาเลยแต่ฉันสงสัยว่าเอ๊ะทำไมฉันดูตัวใหญ่กว่าเขาได้ความละว่าหน้าฉันใหญ่กว่าเขา
เปิดเอว โอ้
ใช่
ไม่ใช่โครงใหญ่ไง เป็นโครงแบบ
สร้างออกมายังไงที่มันโครงใหญ่อย่างนี้มันออกมายังไงไหลมันออกมายังไงก่อน
ผ่าออกมา
อ๋อ ผ่าออกมามีหน้าออกมาได้
เออใช่
ที่จริงอ่ะการเปลี่ยนแปลงตัวเองอ่ะมันก็มีเคล็ดลับหลายคนบอกว่าเฮ้ยอยากจะผอมลงอยากจะรูปร่างดีขึ้นสิ่งหนึ่งเลยนะคะที่สำคัญมากๆนั่นก็คือการกินเราก็คือต้องกินพวกมันหมูสามชั้นให้มันเยอะขึ้นนะเราก็ไม่ต้องกินข้าวเพราะว่าเราชอบกินแบบนั้นไม่ใช่เรื่องการกินสำคัญมากๆเป็นเรื่องหลักๆเลยสำหรับคนที่อยากจะควบคุมน้ำหนักนะคะวันนี้มาเปิดเผยเคล็ดลับกันหน่อยว่ากินอย่างไรให้สุขภาพดีแล้วก็รูปร่างดีค่ะคุณผู้ชม
อืม ใช่ ที่บ้านก็แบบเน้นแบบสุขภาพไงจะทำอาหารอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นทางสุขภาพมากกว่า
คืออีกอย่างหนึ่งเลยอ่ะจะต้องตื่นมากินข้าวตอนเช้าวิธีการของตัวเองอ่ะคือกินข้าวตอนเช้าเยอะได้แค่ไหนก็เยอะเลยแล้วก็กลางวันก็อาจจะลดน้อยลงอาจจะเป็น3/4 2/4อะไรก็แล้วแต่ส่วนตอนเย็นสำหรับตัวเองอ่ะคือจะกินน้อยข้าวก็จะกินบ้างหรือว่าไม่กินบ้างก็จะกินเป็นพวกผักผลไม้กินเผือกกินมันกินฟักทองกินอะไรก็ตามที่มันแบบไม่อ้วน
แต่ข้าวที่จริงก็กินได้ไงเรากินสักช้อนหนึ่งเออช้อนหนึ่งแล้วก็หนักกับมีกับมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่กินได้ไม่ใช่ว่าไม่กินเลยถ้าคนที่จะลดความอ้วนนี่ถึงกับไม่กินเลยมันจะโหย
ส่วนเล็กๆ ใช่ ไม่ได้นะไม่ได้
มันจะโหยไงมันจะโหยมันจะทำให้เราอยากกินโน่นกินนี่เลยอย่างเงี้ยเออ
ถูก วันนี้จะมาเปิดเผยเมนูที่คุณแม่ชอบทำให้กินแล้วก็สามารถดูแลรูปร่างได้ด้วย
จ้ะ ค่ะ
อย่างแรกเลยก็คือน้ำแกงหมูสับไข่
คือ
ชื่อเมนูไม่น่ากินเลยว่ะเราไปตั้งชื่อเมนูให้หน่อยดิในเมนูเนี้ยนะมันจะเป็นเหมือนน้ำแกงเพราะว่าชอบกินน้ำซุปแล้วก็จะมีเป็นไข่ที่ตีลงไปในนั้นแล้วก็มีหมูสับ
อืม เออไข่เหมือนแกงจืดของญี่ปุ่นไงที่เป็นเยื่อไผ่อะ
มันก็ฮะ สมมติตั้งชื่อใหม่ซุปเยื่อไข่ไม่น่ากินกว่าเดิมอีก
เยื่อไข่
มันก็เลยจะแบบไม่อ้วนมันก็เลยจะเป็นน้ำเป็นไข่แล้วก็เป็นหมูแค่นี้เองได้โปรตีนอะไรอย่างเงี้ยปกติถ้าจะออกมาบ้าน8
เออ
โมงอ่ะแม่ต้องตื่นมาทำตั้งแต่6 โมงตี 5คิดดูสิ
ต้องเตรียมต้องเตรียม้ให้คุณลูกเขาตื่นลงมาแล้วก็รับประทาน
โอ อ๋อหันมามองหน้าอย่างนี้ด้วยรับประทานได้เลยค่ะ
ตอนหนักสุดพี่กรณ์หนักเท่าไหร่
ตอนที่หนักสุดเหรอ65
ตอนเริ่มลดอ่ะ
เริ่มลดอ่ะมัน65 แล้วมันก็63
เออ เออ
แล้วพอตอน63ก็รู้สึกว่าเฮ้ยดีแล้วเนาะ63แล้วมันก็ลงมาประมาณเป็น58แล้วเฮ้ยมันก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่แล้วมันก็ลงมาตอนนี้ประมาณ54 55
แต่ก็ต้องมีออกกำลังกายด้วยแหละ
เออใช่มันกินอ่ะสำคัญแต่ว่ามันก็ต้องออกกำลังกายด้วยมันก็จะนี่คือนี่วิ่งอ่ะวันหนึ่งวิ่งประมาณ7กิโลอาทิตย์หนึ่งอ่ะวิ่งประมาณ3วันถ้าว่างแล้วก็ลดพวกน้ำตาลน้ำหวานของทอดของมันอะไรเงี้ยก็คือไม่กินเลยนานๆทีตั้งน้ำให้เดือดใช่ไหมแล้วก็อันนี้หมูสับ
เออ อ่า หมูสับนี่ก็คือถ้าเผื่อเราอยากให้หมูมันนุ่มอ่ะตอนเราปรุงนี่นะจะไม่ปรุงอะไรเยอะแค่ซีอิ๊ว
อืม อืม อืม
แล้วเราต้องเติมน้ำเปล่าเข้าไปด้วยสัก2-3ช้อน
อ่า
แล้วก็ดูปริมาณหมูอ่ะถ้าเราเติมน้ำแล้วให้มันดูรู้สึกนุ่มไง
อืม อืม
พอน้ำเดือดปุ๊บเราก็จะตักหมูสับเป็น
อ่า
ชิ้นๆลงไปอย่างนี้
ออกทีวีทำชิ้นใหญ่เลยอยู่บ้านไม่ได้ทำชิ้นใหญ่ขนาดนี้เลย
แล้วแต่ไงถ้ารีบมากนี่นะทำไงรู้ไหม
ยังไงจ๊ะ
ตีเทใส่ลงไปเลย
ทำเป็นหมูสับก็ได้จริงๆทำเป็นหมูสับก็ได้ไม่ต้องทำเป็นหมูก้อนก็ได้
ใส่ลงไปเดี๋ยวน้ำเดือดปุ๊บมันจะลอยขึ้นมาใช่ไหมแม่ลืมไปมีอีกหนึ่งอันที่ต้องใส่พอเดินผ่านแป๊บหนึ่ง
อืม ขออนุญาตนะคะคุณผู้ชม
ขออนุญาตนะคะ
อันนี้เป็นสูตรอ่ะ
เป็นสูตรของที่บ้านจะใส่ตั้งไฉเดี๋ยวก่อน
เราต้องช้อนฟองไหม
ช้อนหน่อยก็ได้ค่ะ
มันรีบอ่ะเนาะตอน8 โมงเช้ามันก็ต้องรีบทำเพราะเดี๋ยวคุณหนูเขาลงมาแล้วเขาต้องทานเลยถ้าเขาไม่ทานปุ๊บเขาจะแบบ ออกจากบ้านหนีไปเลย
ใส่ไข่เลยเดี๋ยวนะให้มันเดือดอีกหน่อยนึงเพราะหมูเราชิ้นใหญ่ไงมันยังไม่ได้ลอย
ใส่ไข่เลย
อ๋อน้ำซุปไม่ต้องปรุงรส
ขึ้นมาเต็มที่ น้ำซุปจะไม่ปรุงรสเพราะว่าเราได้หมูสับนี่ไง
อ๋อ
นี่ก็ไม่รู้นะนี่ก็มีหน้าที่กินนี่ก็กินไป
แล้วกินแล้วอร่อยหรือเปล่าล่ะ
ก็จืดนะ
ไอ้ปรุงสิเดี๋ยวเราปรุงเองเนี่ย
ไม่แต่ว่าคือมันไม่เค็มมากอ่ะมันคือแบบ
อ่ะมันก็ดีอยู่แล้ว
นี่เป็นคนรสชอบสมมติว่าเป็นแบบคล่องคออ่ะเออ
แกงจืดไหมคะ
ใช่แกงจืดไม่งั้นก็ต้องเรียกว่าแกงเค็ม
ไม่ได้เรียกว่าแกงเผ็ดแกงคั่วแกงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
แต่เวลากินมันก็รู้สึกดีไงมันก็รู้สึกว่าแบบโซเดียมไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่พอเราใส่หมูสับปุ๊บเนี่ยเราก็จะใส่
ใส่ไข่เลยเหรอ
ไข่เลยก็ได้
นี่ไม่เคยเห็นทำเลยนะเพราะว่าลงมาได้กินอย่างเดียว
นี่เครื่องปรุงก่อนเราก็ใส่ซีอิ๊ว
ซีอิ๊วอ่ะเขาทักมาแล้วก็ใส่ซะหน่อย
สัก 2 ช้อนแล้วก็ใส่
ตั้งใส่มันเค็มอยู่แล้วไง
ตั้งไฉหน่อยนึงทำอาหารเราอย่าไปทำให้มันยุ่งยากไง
อืม
ทำที่มันง่ายๆ
อืม
กินสบายตอนนี้เราจะใส่ตอนน้ำเดือดๆเนี่ยนะเราก็ต้องยกสูงๆหน่อยนะ
อยู่บ้านยกสูงขนาดนี้ปะ
สูง เอาแล้วนี่ไม่อยู่บ้านเหรอคะ
ทีวี
<laughs> อยู่ในทีวีอ๋อ
อุ้ยใส่ผักก็เป็นสุกี้เนาะ
เออใช่เออใช่คล้ายๆสุกี้
คล้ายๆอย่างนั้น
เออใส่วุ้นเส้นก็ได้
เสร็จแล้วล่ะค่ะ
ง่ายมาก
ง่ายมาก
ง่ายง่ายมากมีหน้าเอามาทำตอนเช้าเพราะไม่มีเวลาทำเสร็จแล้วซุปเยื่อไข่ค่ะคุณผู้ชม
ซุปเยื่อไข่โอเค
เมนูต่อไปค่ะคุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะเพื่อสุขภาพแล้วก็เพื่อรูปร่างของเรานะคะปกติไข่เจียวอ่ะมันจะมีน้ำมันใช่ปะมันจะมีน้ำมันเยอะเลยเพราะว่าเราต้องใส่น้ำมันลงไปก่อนแล้วก็เอาไข่ลงไปเจียวแล้วไข่มันก็ซับน้ำมันแล้วก็ตักขึ้นมากินเยอะมากหลายคนอยากกินไข่เจียวแต่ว่าอยากลดน้ำมันด้วยก็เอาช้อนไปรีบไปรีบไปรีบน้ำมันออกงั้น
ใช่ เออ อืม
แต่ว่าคุณแม่มีเมนูหนึ่งเมนูเรียกว่าเมนูไข่ไม่ใช้น้ำมันไม่น่ากินอีกแล้วอะ
มันก็ใช้มันใช้เหมือนใช้แค่หยดสองหยดนั่นเอง
เขาเรียกว่า ไข่น้ำมันน้อยไข่น้ำมันหยดสองหยด
เออ เออ
ไข่เจียวไร้น้ำมัน
ไข่เออจะว่าไร้เลยมันก็ไม่ได้มันเหมือนกับ
ไข่เจียวมีน้ำมันอยู่บ้าง
ผัก
ไข่เจียวมีน้ำมันอยู่บ้าง อ่ะ
มันเหมือนผักเขาบอกว่าผักปลอดสารกับผักไร้สารนี่มันต่างกันไหมฟังดูแล้วมันเหมือนไม่ต่างใช่ไหมแต่ถ้าปลอดสารนี่มันยังมีสารอยู่แต่ถ้าไร้สารนี่คือเขาไม่ใส่เลยไง
ผัก อ๋อ
คือถ้าไร้ก็คือไร้เลยไม่มีเลย
แล้วเราไปพูดถึงเรื่องนั้นทำไม
พูดถึงนี่ไง
อ๋อพูดถึงเรื่องนี้อ่ะ
เหมือนกับเราทำไข่เจียวไงถ้าบอกว่าจะไร้น้ำมันเลยมันก็ไม่ใช่คือเราใส่น้ำมันหยดสองหยดเพื่อให้มันมีกลิ่นหอม
เรียกว่า ใส่อยู่บ้าง
จ้ะ
เรียกว่าไข่เจียวหยดสองหยดแล้วกัน นะ
ไข่เจียวสุขภาพ
ไข่เจียวสุขภาพโอเคเรามาดูกันไข่เจียวสุขภาพทำอย่างไรนะคะ
ค่ะของแม่ก็มีนี่แหละก็แค่
ไข่สี่ฟองแล้วก็ใส่ซีอิ๊ว
ไข่สี่ฟองใส่ซีอิ๊วซีอิ๊วหมดแล้วเนี่ยน้ำมันหอย
เฮ้ยใส่เยอะเหมือนกันนะมีหน้าแหละหน้าเลยบวม
ใส่น้ำมันหอยด้วยนะ เยอะเหรอเนี่ยช้อนนี่ช้อนชาแบนด้วย แต่เราต้องใส่น้ำด้วยนะ
อ๋อใส่น้ำลงไปด้วย ถ้าเหมือนออมเล็ตนะคล้ายๆ
แล้วก็ใส่น้ำมันแค่
อันนี้น้ำมันอะไร
หนึ่งหยดสองหยดอย่างเงี้ย
สองหยดแกล้งหยดที่สองให้มันใหญ่หน่อยก็จะได้รู้
น้ำมัน น้ำมันก็แล้วแต่ว่าที่บ้านจะใช้น้ำมันอะไรไงคะ หรี่ไฟให้แม่ก่อน
เทไข่ลงไปแล้วพอขอบมันเริ่มสุกแล้วก็ดึงขอบเข้ามาตรงกลางดึงขอบเข้ามาตรงกลางแบบนี้
ใช่ใช่
ให้มันหนานุ่มใช่ไหมอย่างเงี้ยแม่
ให้มันหนานุ่มใช่ไข่เจียวหนานุ่มไง
ก็เหมือนออมเล็ตแหละคล้ายๆ
เอาคล้ายอ่ะ
คล้ายออมเล็ตอ่ะแล้วเดี๋ยวก็ห่อใช่ไหมล่ะ
ใช่
คล้ายๆออมเล็ต เอ้ย
อ่า
อันนี้ไงมันก็จะไม่ใช้น้ำมันเยอะมันก็จะใช้น้ำมันนิดเดียว
อ่า
แล้วเวลาเรากินกับข้าวใช่ปะตักตรงกลางออกมาที่มันแบบยังเละๆอยู่แล้วก็
มันยังเยิ้มเยิ้มมันยังเยิ้มเยิ้มหมายว่ามันยังเยิ้มเยิ้มอยู่
ราดกับข้าวลงไปอีกอันนึงเนี้ย ทอดให้มันหน้าไหม้ไปนิดนึงมันก็จะดูเป็นไข่เจียวเพราะ
อ่า
นี่ก็คือ
ว่ามันไม่เหมือนซะทีเดียว
ไข่เจียวพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว
โอเคชื่อได้
ไข่เจียวพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวค่ะ อ่ะอีกเมนูหนึ่งนะคะที่จริงอ่ะเป็นคนไม่ชอบกินเนื้อสัตว์อ่ะ
อืม
ไม่ชอบเคี้ยวอ่ะเข้าใจปะเป็นโรคจิตอ่ะแบบสมมติว่าถ้าหมูเป็นชิ้นหรือว่าไก่เป็นชิ้นอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ชอบเคี้ยวเพราะมันติดฟัน
มันก็เริ่มเป็นแหละ
มันเป็นเหมือนคนแก่หรืออะไรประมาณนึงอ่ะไม่รู้เหมือนกันไม่ชอบเคี้ยวติดฟันแต่ว่าชอบกินเห็ดแต่ว่าถ้าอีเห็ดเข็มทองติดฟันเนี่ยไม่เป็นไร <laughs> แต่ว่าเนื้อสัตว์อ่ะก็จะไม่ค่อยชอบเคี้ยวดังนั้นก็จะบอกแม่ว่ากินอะไรที่มันไม่ต้องทำจากเนื้อสัตว์เท่าไหร่แม่ก็เลยว่ากินนี่ไหมผัดเห็ด3อย่างเธออันนี้มันกินแล้วมันก็ไม่อ้วนด้วยนะพวกเห็ด
เออ
อืม
ต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
เออใส่น้ำมันนิดเดียวเหมือนกัน
1ช้อนโต๊ะประมาณ
ประมาณก็ น่าประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะหรือน้อยกว่าหนึ่งช้อนโต๊ะ
ช้อนโต๊ะช้อนเก้าอี้อะไรก็ใส่ลงไปไม่เป็นไรนะลองตวงๆดู
แต่เมนูเปลี่ยนไปเลยนะพี่ก๊อตเมนูเช้าพี่ก๊อตจากเทปแรกที่มาถ่ายอ่ะ
ทำไมอ่ะ ตอนนั้นกินอะไรอ่ะ
ไก่ตุ๋ นยาจีไก่ดำตุ๋น
อ๋ออันนั้นเมนูปลอม
แล้วแต่
เออ
ไม่ปลอมก็ทำอยู่
ทำอยู่แต่กินตอนเย็นไม่ได้กินตอนเช้าอันนั้น
เออ
เออ
ทำออกทีวีไง
เออเออ
ไม่เคยออกทีวีก็ต้องทำอะไรที่มันหรูหราหน่อย
เออเออไก่ดำซะหน่อย
ไก่ดำซะหน่อยตุ๋นยาจีนแต่มันมีบางคืนบางเพราะว่าอย่างเงี้ยกินน้ำแกงไข่ใช่ปะบางวันอ่ะแม่ก็ต้มไก่อ่ะไว้ก่อนหน้านั้นแล้วตอนเช้าก็เอามากินอย่างงี้ไงแก้ข่าวให้ละไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออ ลืมบอกเปล่าลืมบอกส่วนผสมมันก็จะมีกระเทียมแล้วก็เห็ด3อย่าง
ใส่อะไร อืม อืม
3-4อย่างก็แล้วแต่เราชอบเห็ดตามใจ
ไม่แล้ว
เออแล้วก็เอาเนี่ยเอาเห็ดใส่มา
อะไร ใส่เลยนะเห็ดหอม ไม่เหมือนกันหรออันนี้มันหัวดำๆแล้วอันนี้มันไม่
ไม่เหมือนไม่เหมือน ไม่เหมือนก็เห็ดคนละพันธุ์กันไง
แล้วอันนั้นเห็ดอะไร
หัวดำกับหัวขาว
อ๋อ
คนไทย
เห็ดวัยรุ่นกับเห็ดคนแก่
<laughs> หัวงอกเห็
เห็ดวัยรุ่นกับเห็ดคนแก่
ดวัยรุ่นกับเห็ดหัวงอกเออ
อืม
แค่นี้ค่ะเดี๋ยวเราขอเติมน้ำนิดนึง
ง่ายมาก
ไม่ค่อยชอบกินเนื้อสัตว์เหมือนแม่แม่ก็ไม่ค่อยชอบกินเนื้อสัตว์
บ้านนี้ไม่ค่อยกินเนื้อสัตว์อะถ้าไม่ได้ใส่ไก่ใส่หมูลงไปในน้ำแกงก็ไม่ได้เอามาผัดอะไรเลยอะก็จะเป็นผัดผักผัดผักก็ไม่ใส่หมูไม่ใส่อะไรนะ
ผัดผัก เปล่าๆ
อืม
ก็เผื่อน้ำแกงถึงจะว่าใส่หมูไม่กินน้ำเปล่าไปใช่ไหม
อืม
เราก็ใส่น้ำมันหอย สัก1ช้อนโต๊ะในนี้มัน2ช้อนเล็กไงก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะ
อืม แล้วทำไมรู้ป่ะ
แล้วก็ใส่
ชอบทำเยอะๆเนี่ยจานใหญ่ๆนี่ก็ห่อไปกินที่ออฟฟิศ
ซอส ถ้ามีโชยุก็โชยุถ้าไม่มีก็ซีอิ๊วขาว
นี่เป็นคนกินซ้ำๆได้นะมื้อเช้าก็กินอันนี้มื้อกลางวันก็กินอันนี้มื้อเย็นก็กินอันนี้
ถ้าเราใส่เห็ดเนี่ยเห็ดรวมอ่ะเห็ดรวมอ่ะมันมีประโยชน์เห็ดทุกอย่างเขาบอกว่า
อืม ยังไง
ให้ใส่ เห็ดหลายอย่าง3อย่างขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม เพราะว่าอะไร
เพราะว่ามันมีประโยชน์ของเห็ดเนี่ยมันก็จะมีไฟเบอร์
อืม อืม
มีวิตามินมีอะไรของเขา
อ๋อง่ายๆทั้งหมดน่าจะทำได้ภายใน15นาทีก็ทำเสร็จไหม
เออ
ใช่
15นาทีเมนูอาหารเช้า
ภายในไม่กี่นาทีนี่แหละ
หลายคนบอกว่าไม่มีเวลา ต้องออกไปซื้อก็เลยได้อาหารที่แบบไม่ค่อยดีต่อสุขภาพทำได้ไวมาก
แล้วก็ ซื้อติดตู้เย็นไว้แค่นั้นน่ะ
หรือไม่ก็มาซื้อกับเรานะคะครัวแม่ชีนะคะติดต่อได้ที่เบอร์0ไม่ขนาดนั้นยังเนาะ
โอเคปิดไฟจ้ะ
เราทำปิ่นโตผูกดีไหมผูกปิ่นโตให้คนอื่นเขาดีไหม
ปิดไฟจ้ะ ปิดไฟจ้ะ
ผูกปิ่นโตให้คนอื่นเขาดีไหม
จ้ะ
ไม่ทำจากขี้เกียจจ้ะ
ผัดเผ็ด 3-4 อย่างค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ3เมนูสุดแสนจะง่ายดายทำตอนเช้ากินก็ได้นะคะคุณผู้ชมแล้วก็อันนี้แม่จะชอบหุงข้าวไรซ์เบอร์รี่อย่างนี้ข้าวกล้อง
ไม่ใช่ข้าวกล้องข้าวไรเบอร์รี่ข้าวทับทิม
อืม อืม อืม
ใส่ลูกเดือยมีถั่วแดงวันไหนมีถั่วแดงก็ใส่ถั่วแดงไม่มีก็ใส่ลูกเดือยข้าวบาเล่แล้วก็ข้าวฟ่างอะไรก็ใส่ลงไป
อ๋อ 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 อืม โหเรียกว่าข้าวทั่วราชอาณาจักรนะคะมารวมกันอยู่ที่นี่แล้ว
ใส่เขาว่าเป็นข้าวนกไง
ข้าวนกกินทุกอย่างอืม
นกกินแบบนี้ แล้วนกมันเสียงดีไหม
อ๋อกินเพื่อเสียงดีนี่เองเคล็ดลับนักร้องแต่กินอันเนี้ยข้าวเนี้ยมันดีนะมันเหมือนว่ายังไงอะมันเข้าไปอยู่ในท้องแล้วมันไปบานในท้องออกอะอืม
ไม่ใช่ ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่คือมันหนักท้องมากกว่ากินข้าวขาวถ้าคุณกินข้าวขาวคุณกินแล้วจานหนึ่งยังไม่ค่อยอิ่มเลยใช่ไหมแต่ถ้ากินอันนี้ครึ่งจานมันจะอิ่มกว่า
อืม อืม แต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนชอบกินข้าวขาวแต่กินข้าวนี้ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าเรากินนิดเดียวพอไม่ต้องกินเยอะ <laughs> อ่ะตักให้แม่ตายายปกติไม่เคยตักให้แม่นะ
ไม่อยากกิน
พอแล้วจ้ะ
แค่เนี้ย
จ้า
ออกทีวีกินน้อยเชียร์อยู่บ้านนะกินโอ้โหจานขนาดเนี้ย
ชิมจ้ะ ก็เกินไป
ก็เกินไป
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอก
มาดูกันไข่นี่เดี๋ยวจะผ่าให้ดูตรงกลางมันก็จะเป็นแบบถ้าสมมติว่าใครไม่อยากให้มันสุกมากอะข้างในก็ทำให้มันไม่ต้องสุกมากก็ได้ก็จะเป็นแบบว่าเฮ้ยกึ่งออมเล็ตอย่างนี้ถ้าเป็นนี่ใช่ป่ะนี่ก็จะชอบกินอย่างนี้เอาไข่ตักมาเสร็จวางลงไปแล้วก็นี่จะเอาเห็ดอะที่มันเป็นน้ำๆอย่างเงี้ยราดลงไปอีกทีหนึ่งราดลงไปบนเนี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ลูกเดือย ให้สุกประมาณหนึ่ง วันนี้เห็ดหอมนี่จะหมักไว้ก่อน ดีไหม
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง แล้วก็ซดน้ำซุปตามไข่นี่ก็ดูสังเกตเอาจริงๆอะถ้าเกิดว่าอย่างที่บอกอะหมูถ้าเกิดว่าหมูไม่มีมันอะน้ำแกงมันก็จะไม่มันแล้วก็เป็นไข่เป็นอะไรทั้งหมดน้ำมันน้อยมากเธอดีต่อสุขภาพแล้วก็ได้ประโยชน์หลายสถานครั้งหน้านะคะแม่ชีแล้วก็จินะคะจะทำอะไรนะคะต้องรอติดตามนะคะแต่ว่าก่อนอื่นต้อง
กดไลค์ค่ะกดแชร์ค่ะกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งปิ้งปิ้งปิ้งให้แม่ด้วยนะคะ
ปิ้งปิ้งปิ้งไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณผู้ชม
ตาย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 
<laughs>